ทำไมช่างทิ้งงานวันนี้กับผมช่างโจครับก็จะมา พูดสั้นๆนะครับว่าทำไมช่างถึงชอบทิ้งงานกัน นะครับ สาเหตุมันก็มีปัจจัยอยู่ใหญ่ๆอยู่สองข้อครับข้อแรกเลยนะครับก็คือ ซื้อถูกไปซื้อต่ำไป ถูกเกินจริงถูกเกิน กว่าราคาที่ประเมิน นะครับ ลูกค้าก็อยากจะต่อต่อแล้วต่ออีกต่อเหมือนซื้อผักซื้อปลานะครับ ช่างก็กลัวจะไม่ได้งานก็ยอมขายราคาถูกไว้ก่อนฟิตนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดราคาต่ำ การทำงานของช่างมันก็จะตึงนะครับดังนั้นถ้าช่างพลาดนิดเดียวก็กลายเป็นว่าโอกาสที่จะได้งานนั้น ก็ที่ไม่เรียบร้อยก็มีสูง นะครับดังนั้นก็ลูกค้าก็ ต้องรู้นะครับว่าราคาประเมินราคาที่ถูกต้องราคาที่เป็นกลางเป็นธรรมนั้นซื้อขายกันอยู่ที่เท่าไหร่ในเบื้องต้นก่อนนะครับอย่าเพิ่งโทษเฉพาะผู้รับเหมาว่าทำไมผู้รับเหมาทิ้งงาน นะครับนั้นคือมันมีความมันต้องมีความแฟร์ทั้งสองฝ่ายนะครับ ทางช่างเองก็ต้องบอกลูกค้าไปตามตรงว่าถ้า ราคานี้มันทำไม่ได้นะทำอะไรได้บ้างไม่ทำอะไรไม่ได้บ้างนะครับต้องให้ช่วย support อะไรบ้างอันนี้ก็ต้องยอมคุยกันในประเด็นที่ เป็นจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าไปตายเอาดาบหน้าว่าคิดว่าเออน่าจะทำได้พอทำจริงๆแล้วมันทำไม่ได้ ลูกค้าก็จะใช้สิทธิ์สัญญาในการบีบเรา บีบผู้รับเหมานะครับอันนี้ทั้งช่างเองก็ระมัดระวังทั้งลูกค้าเองก็ต้องดูให้ดีๆนะครับ ปัจจัยที่สองนะครับสำคัญเหมือนกันนะครับก็คือเรื่องของช่างที่มารับงานเราเนี่ยไม่ได้มีความ เชี่ยวชาญในเฉพาะด้านครับ นะครับอย่างเช่นอย่างอาคารหลังนี้นะครับ งานหลักๆสำคัญนั้นคือช่างเชื่อมนะครับโครงสร้างเหล็กเพราะฉะนั้นคือช่างที่มาทำงานต้องมีความ มีประสบการณ์มีความชำนาญในการทำทำงานเชื่อมเหล็กนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีความชำนาญก็ก็จะทำให้เกิดการใช้ทรัพยากรเหล็กเนี่ยที่สิ้นเปลืองนะครับตัดแล้วตัดอีกต่อแล้วตัดอีกงานก็ไม่สวยนะครับโครงสร้างก็ไม่ตรงก็มีหลายประเด็น นะครับ ดังนั้นก็ ช่างเอง ก็ต้องอ ดูดีๆก่อนที่จะรับงานนะครับแล้วลูกค้าก็ต้องดูช่างออกดูช่างเป็นนะครับสัมภาษณ์กันก่อนดูกันก่อนว่า จะคัดเลือกช่างแบบไหนมาทำงานแบบไหน จะได้เหมาะกับงานคือ put the right man on the right job ครับเลือกช่างที่เหมาะกับงานนั้นๆครับผม นะฮะนั้น ในประเด็นนี้ topic นี้ก็จะคุยเรื่องทำไมช่างถึงทิ้งงาน ปัจจัยสองสำคัญหนึ่งในหลายปัจจัยนะครับ คลิปหน้านะครับผมจะพามาแนะนำนะครับว่าการเลือกผู้รับเหมา ในการมาทำงานในแต่ละส่วนนั้นมีวิธีการยังไงครับขอบพระคุณครับ